คุณสมบัติผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง และการสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกองค์การบริหารส่วนตำบล สวัสดีทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้เป็นการแนะนำเกี่ยวกับคุณสมบัติและการสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบล และการสมัครรับเลือกตั้ง เรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ คุณสมบัติผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบล คุณสมบัติผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตามพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง และพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล พอศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่เจ็ด พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง หนึ่ง มีสัญชาติไทยโดยการเกิด สอง ผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลต้องอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีนับถึงวันเลือกตั้ง สำหรับผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า ปีนับถึงวันเลือกตั้ง สาม มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่สมัครรับเลือกตั้งในวันสมัครรับเลือกตั้ง เป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่าหนึ่งปีนับถึงวันสมัครรับเลือกตั้ง สี่ สำหรับผู้ที่จะสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ต้องสำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่ามัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่า หรือเคยเป็นสมาชิกสภาตำบล สมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่นหรือสมาชิกรัฐสภา ห้า ไม่มีลักษณะต้องห้ามตามพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลักฐานและเอกสารประกอบการยื่นใบสมัครรับเลือกตั้ง หนึ่ง ใบสมัครรับเลือกตั้งตามแบบสธทับพทสี่ทับหนึ่ง สอง รูปถ่ายหน้าตรงไม่สวมหมวกหรือรูปภาพที่พิมพ์ชัดเจนเหมือนรูปถ่ายของตนเอง ขนาดกว้างประมาณ แปดจุดห้า เซนติเมตร ยาวประมาณ สิบสามจุดห้า เซนติเมตร จำนวนตามที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบลกำหนด สาม สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สี่ สำเนาทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้าน ห้า ใบรับรองแพทย์ หก หลักฐานการศึกษากรณีสมัครนายกองค์การบริหารส่วนตำบล เจ็ด หลักฐานการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเป็นระยะเวลาติดต่อกันสามปี นับถึงปีที่สมัครรับเลือกตั้งเว้นแต่เป็นผู้ไม่ได้เสียภาษีเงินได้ให้ทำหนังสือยืนยันการไม่ได้เสียภาษีพร้อมทั้งสาเหตุแห่งการไม่ได้เสียภาษีตามแบบสธทับปทสี่ทับสอง ทั้งนี้ผู้ที่จะสมัครรับเลือกตั้ง สามารถขอคัดสำเนาหลักฐานการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสามปี ได้ที่สำนักงานสรรพากรเขตพื้นที่ในจังหวัดที่สมัครรับเลือกตั้ง อัตราค่าธรรมเนียมการสมัครและการสมัครรับเลือกตั้ง อัตราค่าธรรมเนียมการสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล หรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตามบัญชีแนบท้ายระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้ง ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อัตราค่าธรรมเนียมการสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลจำนวน หนึ่งพัน บาท อัตราค่าธรรมเนียมการสมัครรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจำนวน สองพันห้าร้อย บาท การสมัครรับเลือกตั้งให้ผู้สมัครยื่นใบสมัครต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบลที่ต้องการลงสมัครรับเลือกตั้ง พร้อมทั้งหลักฐานการสมัครและค่าธรรมเนียมการสมัคร สำหรับกรณีที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งทำการสมัครโดยรู้ว่าตนเองขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามในการสมัครมีโทษตามพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ ที่บัญญัติไว้ว่า ผู้ใดลงสมัครรับเลือกตั้งโดยรู้อยู่แล้วว่าตนเป็นผู้ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามในการสมัครรับเลือกตั้ง ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปี และปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาท และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด ยี่สิบ ปี ครับ ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ก็เป็นรายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล หรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งจำเป็นต้องมีความรู้ที่สำคัญในเรื่องเหล่านี้ สำหรับท่านที่มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเพิ่มเติมสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด หรือสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครนายกอาคารศาลากลางจังหวัดนครนายกหลังเดิมชั้นสอง อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งที่จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านทราบกันต่อไปนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ